เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องเจสันบอร์นภาคที่ห้าถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เจสันรู้คำตอบแล้วว่าเขามาเป็นสายลับได้ยังไงตอนนี้เจสันเขาก็มาชกมวยอยู่ที่ชายแดนของประเทศกรีกร่างกายของเจสันตอนนี้เขาก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมและด้วยความที่เจสันยังถูก ซี ไอ เอ ตามล่าตัวอยู่เขาก็เลยต้องซ่อนตัวอยู่แถวนี้ก่อนและส่วนทางด้านนิกกี้ที่ถูกตามจับเหมือนกันเพราะว่าเธอดันไปให้ความช่วยเหลือเจสันบอร์นและตอนนี้เธอก็กำลังจะแฮกข้อมูลบางอย่างของ ซี ไอ เอ และส่วนทางด้านสำนักงาน ซี ไอ เอ ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเฮเธอร์ลูกน้องของเธอก็โทรรายงานว่ามีอุปกรณ์ของ ซี ไอ เอ ที่ขึ้นทะเบียนว่าถูกทำลายไปแล้วกำลังแฮกข้อมูลของเราอยู่และไฟล์ที่นิกกี้กำลังแฮกก็คือไฟล์ Black Operation เป็นไฟล์ที่รวบรวมข้อมูลโครงการลับทั้งหมดของ ซี ไอ เอ ทั้งโครงการ Iron Hand Spectrum Hound Guard ทั้งโครงการ Outcome รวมไปถึงโครงการของ Blackstone นิกกี้เธอก็กำลังดึงไฟล์พวกนี้ออกมาให้หมดแล้วพอนิกกี้เข้าไปดูข้อมูลของโครงการเทรดโตนเธอก็ไปเจอกับข้อมูลของผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเว็บริชาร์ดแล้วเว็บริชาร์ดก็คือพ่อของเจสันบอร์นเองและส่วนทางด้านเฮเธอร์เธอก็พยายามหยุดการแฮกของนิกกี้ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่านิกกี้แฮกมาจากที่รัสเซียเธอก็เลยสั่งให้หน่วยงานความมั่นคงรีบตัดไฟที่ตึกนั้นก่อนแต่ว่าก่อนที่จะตัดไฟที่ตึกนั้นเฮเธอร์ก็กำลังฝังมัลแวร์เข้าไปในไฟล์ที่นิกกี้กำลังโหลดแล้วพอฝังมัลแวร์เสร็จเรียบร้อยเธอก็สั่งให้คนตัดไฟทันทีแล้วตึกที่นิกกี้อยู่ก็ไฟดับทั้งตึกแล้วที่ตึกนี้มันก็มีแฮกเกอร์อยู่ที่นี่หลายคนพวกเขาก็เลยหาตัวว่าใครเป็นคนแฮกที่แปลกๆหรือเปล่าเนี่ยพอเจอตัวนิกกี้นิกกี้เธอก็เลยชักปืนมาขู่ทุกคนที่อยู่ที่นี่จากนั้นเธอก็เผาคอมของที่นี่ทิ้งและส่วนทางด้านเฮเธอร์เธอก็พยายามดูข้อมูลของแฮกเกอร์คนนี้ว่ามันเป็นใครและจากข้อมูลก็บอกว่าแฮกเกอร์คนนี้คือไนท์ไรเดอร์ซึ่งอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เป็นผู้หญิงและจากการค้นหารายชื่อดูมีแฮกเกอร์ที่เป็นผู้หญิงอายุประมาณนี้ถึง สามร้อยห้า คนแต่ว่าถ้าคัดกรองดีๆคนที่เกี่ยวข้องกับ ซี ไอ เอ ก็มีอยู่แค่คนเดียวแล้วแฮกเกอร์คนที่ว่าก็คือนิกกี้เฮเธอร์ก็มั่นใจแล้วว่าคนที่แฮกเข้ามาในระบบต้องเป็นนิกกี้แน่ๆซึ่งเธอก็กำลังโดนจับในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเจสันบอร์นจากนั้นเฮเธอร์ก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับผอ.ของหน่วยข่าวกรองแล้วก็ผอ.ของ ซี ไอ เอ เธอก็บอกว่าเธอเชื่อว่าแฮกเกอร์คนนี้คือนิกกี้ที่เกี่ยวข้องกับเจสันบอร์นพอทุกคนได้ยินชื่อของเจสันบอร์นก็ไม่แปลกใจเลยแต่ว่ามันเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วนิกกี้เธอแฮกไฟล์อะไรของเราไปบ้างมันเป็นไฟล์ของ Black Ops ซึ่งข้อมูลข้างในก็คือข้อมูลโครงการลับทั้งหมดของเราทั้งโครงการ Iron Hand จนไปถึงโครงการของเทสโตนแน่นอนว่าทางรัฐบาลพวกเขาก็ต้องสั่งให้ไปเอาข้อมูลของเราคืนมาเฮเธอร์เธอก็อยากทำภารกิจนี้เองเพราะว่าเธอฝังมัลแวร์ไปที่คอมของนิกกี้แล้วถ้าเกิดว่าไฟล์นั้นถูกเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เธอก็จะรู้ว่านิกกี้อยู่ที่ไหนทางโรเบิร์ตก็เลยยอมให้เฮเธอร์เป็นคนจัดการเรื่องนี้และจากข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่านิกกี้จะเดินทางไปที่กรุงโรมโรเบิร์ตก็เลยโทรติดต่อไปหานักฆ่าคนหนึ่งเขาก็บอกให้นักฆ่าคนนี้ไปจัดการเจสันบอร์นให้หน่อยดูเหมือนว่าเจสันบอร์นตอนนี้น่าจะอยู่ที่กรุงโรมและส่วนทางด้านเจสันบอร์นเขายังใช้ชีวิตมึนๆเหมือนเดิมเขาก็ยังต่อยมวยเรื่อยๆไป วันๆแต่ว่าอยู่ๆวันนี้เขาก็เห็นนิกกี้มาที่นี่ด้วยเขาก็เลยรีบจัดการผู้ชายคนนี้แล้วก็รีบไปหานิกกี้แต่พอเดินออกมาก็ไม่เห็นว่านิกกี้อยู่ที่นี่เธอแค่ทิ้งโน้ตกระดาษไว้ใบหนึ่งนิกกี้บอกว่าให้มาเจอกันที่ร้านหนังสือพิมพ์ในอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วสถานที่ที่นิกกี้นัดเจอก็มีการประท้วงอยู่พอดีและส่วนทางด้านเฮเธอร์เธอก็รู้เหมือนกันว่านิกกี้กำลังไปที่นั่นเพราะว่าเธอได้ข้อมูลจากภาพกล้องวงจรปิดล่าสุดมาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาตัวนิกกี้ไม่เจอเลยโรเบิร์ตเขาก็เลยสั่งให้กำลังเสริมของเรารีบไปที่นั่นและส่วนนักฆ่าอีกคนหนึ่งที่โรเบิร์ตใช้มาที่นี่ก็เพิ่งมาถึงที่กรุงเอเธนเหมือนกันและส่วนทางนิกกี้ที่รอเจสันอยู่เธอก็ยังไม่เห็นว่าเจสันมาที่นี่สักทีเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ ตอนนี้ก็พยายามตามหาตัวของนิกกี้อยู่แล้วเฮเธอร์เธอก็เหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างและทางด้านนิกกี้ที่ได้เจอกับเจสันเจสันก็ถามว่ามาหาเขามีธุระอะไรเธอก็บอกว่าเธอไปแฮกไฟล์ของ ซี ไอ เอ มาไฟล์หนึ่งแล้วเธอก็คิดจะเผยแพร่ไฟล์พวกนี้ให้โลกรู้เอาอีกแล้วหาเรื่องให้กูอีกแล้วเจสันก็เลยพานิกกี้ออกจากที่นี่ก่อนและส่วนทางด้านเฮเธอร์ตอนนี้เธอก็ยืนยันแล้วว่านิกกี้อยู่ที่กรุงเอเธนจริงๆและส่วนทางด้านเจสันก็ถามนิกกี้ว่านี่คุณจะหาเรื่องใส่ตัวอีกทำไมก็พวกเขากำลังสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Iron Hand เจสันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยก็เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอยู่ให้ห่างจากพวกนั้นไว้แล้วพวกเราจะรอดเองงั้นเรื่องของพ่อเจสันที่เธอเจอในไฟล์ของเทสโตนล่ะเจสันก็บอกว่าเขาจำได้ว่าพ่อของเขาเป็นนักวิเคราะห์พ่อของเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงอะไรกับโครงการเทสโตนเลยด้วยซ้ำนิกกี้ก็บอกว่าไม่ใช่เลยพวกนั้นจับตาดูคุณตั้งแต่ก่อนคุณจะเข้าโครงการด้วยซ้ำเจสันยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าพวกนั้นทำอะไรกับคุณกันแน่นิกกี้เธอก็อยากให้เจสันอ่านไฟล์พวกนั้นก่อนเจสันก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันมันเดินกันมานู่นแล้วนะและส่วนทางด้าน ซี ไอ เอ พวกเขาก็ยืนยันแล้วว่าผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่กับนิกกี้ก็คือเจสันบอร์นจริงๆชัดเลยแสดงว่าเจสันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆทางด้านเจสันเขาก็บอกให้นิกกี้แยกไปก่อนและเดี๋ยวเขาจะจัดการกับไอ้พวกที่ตามมาเองและส่วนทางด้านโรเบิร์ตเขาก็สั่งให้จัดการเจสันก่อนเจ้าหน้าที่พวกนี้พวกเขาก็เลยไล่ตามเจสันมาแล้วก็ภาพเดิมเลยพอตามมาก็เรียบร้อยหลับทั้งคู่ลูกน้องก็ถามว่าท่านครับเอาไงดีครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เราหลับไปแล้วสองคนโรเบิร์ตเขาก็เลยสั่งว่างั้นให้ตามตัวนิกกี้แทนยังไงเจสันบอร์นก็ต้องกลับไปหานิกกี้แน่ๆและตอนนี้เหตุการณ์ประท้วงมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทีนี้เจสันเขาก็เลยไปขโมยมอไซค์ตำรวจมาคันหนึ่งแล้วพอขโมยมาได้เขาก็รีบขับไปหานิกกี้และส่วนทางด้านนิกกี้ตอนนี้เธอก็ถูก ซี ไอ เอ ตามหาตัวจนเจอและส่วนทางด้านเจสันเขาก็ขับรถจนมาเจอนิกกี้เหมือนกันแล้วพอเจสันพาตัวนิกกี้ขึ้นรถมาได้ตอนนี้นักฆ่าที่โรเบิร์ตส่งมาก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันเขาก็เลยรีบขับรถไล่กวดทั้งเจสันแล้วก็นิกกี้และส่วนทางด้าน ซี ไอ เอ ก็พยายามดึงภาพข้อมูลทั้งหมดที่ดึงมาได้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของกองตำรวจเอเทนหรือว่าจะเป็นภาพดาวเทียมที่ส่องมาที่นี่พอดีแล้วพอได้ภาพจากดาวเทียมเฮเธอร์ก็บอกกับเอสเซว่าทางที่เจสันกำลังมุ่งหน้าไปมันจะมีการปิดถนนเพราะฉะนั้นเจสันจะเลี้ยวซ้ายก็ให้เอสเซอ้อมไปดักเขาซะแล้วพอเจสันหนีเข้ามาในซอยเอสเซเขาก็ขับรถตามไม่ได้เขาก็เลยรีบเอา sniper ไปดักยิงเจสันที่อีกจุดหนึ่งเฮเธอร์ก็เป็นคนบอกเอสเซว่าให้ไปดักยิงที่จุดไหน แล้วพอเขาได้พิกัดมาเขาก็รีบปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วพอเจอผู้ประท้วงที่อยู่ด้านบนแอสเซทก็ฆ่าพวกนี้ทิ้งทางด้านเฮเธอร์ก็บอกว่าเจสันบอร์นจะผ่านหน้าคุณไปในอีกสิบห้าวินาทีเอสเซทเขาก็พยายามเล็งอยู่แต่ว่าควันมันก็เยอะเหลือเกินแต่พอเขาเห็นช่องว่างนิดนึงเขาก็ยิงทันทีแล้วกระสุนมันก็ดันไปโดนนิกกี้ที่ซ้อนอยู่ด้านหลังกลายเป็นว่าทั้งเจสันทั้งนิกกี้ทั้งสองคนก็รถคว่ำทั้งคู่เอสเซทเขาก็เห็นแค่ร่างของนิกกี้คนเดียวตอนนี้เขายังมองไม่เห็นตัวของเจสันและจากที่ ซี ไอ เอ ดักฟังข้อมูลของตำรวจตอนนี้ตำรวจเอเทนเจอสามศพบนดาดฟ้าทางตำรวจกำลังส่งคนบุกเข้าไปที่นั่นเฮเธอร์เธอก็เลยบอกให้เอเซถอนตัวออกมาก่อนแต่ว่าเอเซมันก็ไม่ยอมเพราะว่าเขาอยากจะฆ่าเจสันบอร์นให้ได้และส่วนทางด้านเจสันที่เพิ่งได้สติขึ้นมาเขาก็เห็นว่านิกกี้นอนอยู่กลางถนนพอดีนิกกี้ตอนนี้เธอเองก็ยังไม่ตายเจสันก็คิดว่าถ้าออกไปช่วยนิกกี้ตอนนี้ก็โดนดักยิงอีกแน่ๆทางด้านเฮเธอร์เองพอสั่งแอสเซทไม่ได้เธอก็เลยบอกให้โรเบิร์ตสั่งแอสเซทให้ทีว่ารีบถอนตัวออกมาโรเบิร์ตเขาก็ให้เวลาแอสเซทยี่สิบวินาทีในการจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จถ้าทำไม่ได้ก็รีบถอนตัวออกมาซะและส่วนทางด้านนิกกี้เธอก็บอกว่าเจสันอย่าเพิ่งออกมาเจสันก็บอกว่าไม่เอาผมจะไปช่วยคุณแล้วนิกกี้ก็โดนยิงซ้ำไปอีกทีหนึ่งเป็นไงบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งออกมาและส่วนทางด้านแอสเซทเขาต้องรีบถอนตัวออกมาก่อนและส่วนทางด้านเจสันเขาก็ได้แค่ใดที่นิกกี้เก็บข้อมูลเอาไว้แล้วหลังจากที่จบเรื่องนี้เฮเธอร์เธอก็คาใจเรื่องนึงว่าเอสเซทมีความแค้นอะไรกับเจสันหรือเปล่าเพราะว่าในตอนที่สั่งให้ถอยเขาก็ไม่ยอมถอยโรเบิร์ตก็เลยบอกว่าเอสเซทเขาเคยอยู่ในโครงการแบ็กไบอาร์มาก่อนแล้วหลังจากที่บอลเปิดเผยโครงการนี้เอสเซทที่เป็นสายลับอยู่ในประเทศซีเรียเขาก็เลยโดนจับไปด้วยและหลังจากที่เขาถูกทรมานนานกว่าสองปีทางเราก็เพิ่งหาทางไปช่วยเขาได้และส่วนทางด้านเจสันที่หนีรอดมาได้ตอนนี้เขาก็ไปที่ตู้เก็บของของนิกกี้และจากสมุดโน้ตของนิกกี้ก็ทำให้รู้ว่าเธอเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนเจสันก็เลยคิดจะไปที่นั่นเพราะว่าเขาอยากรู้ว่านิกกี้จะส่งข้อมูลนี้มาให้เขาทำไมและส่วนผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าแอรอนแอรอนก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนและเขาก็ขอประกาศเลยว่าแพลตฟอร์มของเขามีความเป็นส่วนตัวที่สุดในโลกและหลังจากที่แอรอนจบงานแถลงข่าวเขาก็ได้มาเจอกับโรเบิร์ตแอรอนเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากยุ่งกับ ซี ไอ เอ อีกเพราะว่าเขาไม่อยากให้ข้อมูลคนที่ใช้งานในแพลตฟอร์มของเขาถูก ซี ไอ เอ สืบค้นข้อมูลแค่เรื่องจากสโนเดนคนเดียวเขาก็เสียหายมากพอละโรเบิร์ตเขาก็ถามว่าตอนที่ได้รับทุนจากพวกเรานายไม่เห็นสนเรื่องนี้เลยที่รวยขึ้นมาหน่อยทำเป็นสนเรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานแต่ว่าเขาก็ใช้เงินคืนไปแล้วไงโรเบิร์ตเขาก็ไม่สนยังไงแอรอนก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยและส่วนทางด้านเจสันที่เดินทางมาที่กรุงเบอร์ลินตอนนี้เขาก็เดินทางมาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสเตียนซึ่งก่อนหน้านี้คริสเตียนเขาก็ทำงานอยู่กับนิกกี้เขาก็เป็นคนที่ช่วยนิกกี้แฮกเข้าระบบของ ซี ไอ เอ อีกคนหนึ่งเจสันเขาก็อยากให้คริสเตียนช่วยเปิดไฟล์ที่นิกกี้เซฟเอาไว้ให้หน่อยแล้วพอไฟล์นี้ถูกเปิดขึ้นเฮเธอร์ก็ได้รับสัญญาณทันทีแล้วพอเฮเธอร์แจ้งเรื่องนี้กับโรเบิร์ตโรเบิร์ตเขาก็เลยสั่งให้ทีมที่อยู่ในเบอร์ลินเข้าไปจัดการซะและส่วนทางด้านคริสเตียนตอนนี้ก็กำลังถอดรหัสของไฟล์อยู่คริสเตียนก็ถามเจสันว่าให้มาร่วมมือด้วยกันไหมเพราะว่าตัวเขาเองก็อยากทำลายองค์กรที่มันควบคุมพวกเราอยู่เหมือนกันเจสันก็บอกไม่เอาเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นคริสเตียนก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าดูเสร็จแล้วก็ทิ้งไฟล์ไว้ให้เขาก็พอ คริสเตียนเขาคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์รู้เรื่องนี้และส่วนทางด้าน ซี ไอ เอ ที่แฮกกล้องวงจรปิดที่อยู่แถวนั้นได้พวกเขาก็เห็นแล้วว่าเจสันอยู่ด้านในตึกและกำลังใช้คอมอยู่ถ้าเกิดว่าไฟล์พวกนี้ออนไลน์เมื่อไหร่มันจะมีสายลับของเราอีกหลายคนที่ต้องตายจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ว่าทีมที่โรเบิร์ตใช้ไปที่นั่นก็อีกห้านาทีเลยกว่าจะถึงเฮเธอร์ก็เลยพยายามแฮกเข้าโทรศัพท์ที่อยู่ในห้องนั้นก่อนถ้าเกิดว่าแฮกเข้าโทรศัพท์ได้เธอก็สามารถลบไฟล์ที่อยู่ในคอมได้และส่วนทางด้านเจสันที่กำลังดูประวัติของเขาพอเจสันเห็นรูปภาพนี้เขาก็จำได้ว่าวันนั้นเขานั่งคุยกับพ่อของเขาอยู่พ่อของเจสันก็บอกว่าเขากำลังทำอะไรบางอย่างที่มันจะมีผลกระทบตามมาแล้วก็ยังบอกอีกว่าสักวันหนึ่งเจสันจะเข้าใจเองแต่ระหว่างที่พ่อของเขากำลังจะขึ้นรถอยู่ๆรถของริชาร์ดก็เกิดระเบิดขึ้นแล้วพ่อของเจสันก็เสียชีวิตที่นั่นทันทีและคนที่จับตาดูเจสันกับพ่ออยู่ก็มีชื่อว่ามัลคอมเจสันก็ลองหาข้อมูลดูว่าคนที่ชื่อมัลคอมมันอยู่ที่ไหนและส่วนทางด้านเฮเธอร์ตอนนี้ก็เพิ่งลบไฟล์ได้สำเร็จแต่ว่าก็ไม่ทันและเจสันเขารู้แล้วว่าเขาต้องไปที่ไหนต่อทางด้านโรเบิร์ตพอเห็นว่าลบข้อมูลเสร็จเขาก็บอกให้เฮเธอร์โทรไปหาเจสันแล้วพอเจสันรับสายเฮเธอร์เธอก็บอกว่าเธอรู้ว่าเจสันกำลังมองหาอะไรอยู่ให้เธอช่วยไหมแหมหวังดีกับกูจริงๆเลยองค์กรนี้แต่ว่าเจสันเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรกลับมาเลยทางด้านโรเบิร์ตเขาก็เลยขอคุยเองโรเบิร์ตก็ถามเจสันว่าจำเขาได้ไหมเขาจะบอกว่าพ่อของเจสันเป็นคนที่รักชาติมากและสิ่งที่เขาทำทุกอย่างก็เพื่อเป็นการปกป้องประเทศชาติทางเราเองก็อยากให้เจสันหยุดเรื่องนี้เหมือนกันเจสันก็ได้แต่ฟังอย่างเดียวแล้วทางด้านเฮเธอร์เธอก็แอบส่งข้อความไปหาเจสันเธอก็บอกว่าอีกสองนาทีกำลังเสริมจะไปที่นั่นแล้วพอกำลังเสริมขึ้นตึกมาเจสันก็แอบลงมาทางลิฟต์อีกทางหนึ่งและสุดท้ายเจสันเขาก็หนีไปจากที่นี่ได้และส่วนทางด้าน ซี ไอ เอ พวกเขาก็รู้ว่าเจสันกำลังตามล่าตัววอลคอมอยู่ซึ่งตอนนี้วอลคอมเขาก็ลาออกจากหน่วยแล้วก็ไปทำงานรักษาความปลอดภัยแทนโรเบิร์ตเขาก็เลยจะสั่งให้แอสเซทไปจับตาดูวอลคอมเอาไว้เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเจสันต้องไปที่นั่นแน่ๆเฮเธอร์ก็คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเป็นความผิดพลาดมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าดึงเจสันบอลกลับเข้ามาในหน่วยทุกคนก็ไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้เฮเธอร์คิดแบบนั้นคนอย่างเจสันบอลเนี่ยน่าจะกลับเข้ามาในหน่วยก็เพราะว่าอัลเบิร์ตเคยประเมินสภาพจิตของเจสันบอลเอาไว้ตอนที่เจสันบอลหนีออกไปจากหน่วยอันที่จริงเขายังมีความรักชาติอยู่แต่ด้วยความที่เราส่งคนไปตามล่าเขาเขาก็เลยต้องเอาตัวรอดเฮเธอร์ก็คิดว่าถ้าเธอได้ลองคุยกับเจสันดูเธอคิดว่ามันน่าจะได้ผลแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลจริงๆมันก็แล้วแต่พวกคุณเลยโรเบิร์ตก็โอเคกูอยู่มาห้าภาคแล้วตามล่ามันไม่ได้สักทีงั้นก็ลองเชิญพ่อคุณคนนี้เขากลับมาที่หน่วยดูซิว่าเขาจะกลับมาไหมและส่วนทางด้านแอรอนอยู่ๆเขาก็โดนหมายศาลฉบับหนึ่งมีการร้องเรียนว่าแอรอนผูกขาดธุรกิจแอรอนก็รู้เลยว่าเป็นฝีมือของโรเบิร์ตแน่ๆลูกน้องของแอรอนก็คิดว่านี่น่าจะเป็นแค่คำเตือนหรือไม่บางทีเราอาจจะร่วมมือกับโรเบิร์ตดีกว่าไหมแอรอนก็ถามว่าถ้าร่วมมือกับโรเบิร์ตแล้วคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบหรือไงเขาก็เลยสั่งให้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เขาเคยเจอกับโรเบิร์ตทั้งเรื่องเอกสารนัดแล้วก็เรื่องคลิปเสียงในการคุยกันด้วยแต่ว่าลูกน้องของแอรอนก็ดันหักหลังเขาอีกลูกน้องของแอรอนก็แอบโทรรายงานเรื่องนี้กับโรเบิร์ตและส่วนทางด้านเจสันตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงที่ที่วอลคอมอยู่เจสันเขาโทรไปหาวอลคอมแล้วก็บอกให้มาเจอกันหน่อยส่วนวอลคอมก็ไม่เข้าใจจะมาคุยกับเขาทำไมอีกตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานให้ ซี ไอ เอ แล้วด้วยแล้วเจสันเขาก็รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มีคนกำลังจับตาดูวอลคอมอยู่ ซึ่งตอนนี้เฮเธอร์เธอก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันพอทีมของ ซี ไอ เอ เห็นว่ามาคอมเดินออกมาจากตึกพวกเขาก็สะกดรอยตามมาเรื่อยๆแต่ว่าทีมของ ซี ไอ เอ ทีมนี้ก็โดนแอสเซทเก็บไปซะก่อนเพราะว่าโรเบิร์ตที่เป็นคนสั่งแอสเซทมาอีกทีหนึ่งเขาก็ไม่ต้องการให้เจสันกลับมาเป็นๆและส่วนอีกทีมหนึ่งก็โดนแอสเซทเก็บเหมือนกันเฮเธอร์คิดว่าแปลกๆแล้วทำไมทั้งสองทีมไม่ขยับเลยแล้วพอจะติดต่อไปก็ติดต่อกลับไปไม่ได้และส่วนโรเบิร์ตก็ทำเป็นถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็บอกว่าทีมของเราหยุดนิ่งไปเลยก็ใช่ไงมันเป็นเพราะฝีมือของเจสันไงเพราะงั้นออกคำสั่งให้แอสเซทฆ่าเจสันซะแล้วก็ล้มเลิกเรื่องที่จะดึงเจสันกลับมาเป็นพวกได้ละแล้วพอเฮเธอร์สั่งการไม่ถูกโรเบิร์ตเขาก็เลยสั่งเองเขาก็เลยสั่งให้แอสเซทไปจัดการกับเจสันซะและส่วนทางด้านเจสันตอนนี้เขาก็กำลังทำอะไรบางอย่างกับแผงวงจรแล้วทางด้านแอสเซทเขาก็มารอที่จุดซุ่มยิงแล้ววอลคอมเองเขาก็รอเจอเจสันอยู่ที่นี่แล้วในตอนที่เจสันเดินออกมาจากตึกแผงวงจรที่เขาดัดแปลงไว้ก่อนหน้านี้มันก็ทำให้เกิดสัญญาณเตือนไฟไหม้รอบๆตึกทีนี้ทุกคนที่อยู่ในตึกก็เลยแห่กันออกมาเจสันเขาก็เลยใช้จังหวะนี้ลากตัววอลคอมออกมาแล้วที่แอสเซทแอบซุ่มยิงอยู่สุดท้ายเขาก็ยิงไม่ได้แล้วพอเจสันลากตัววอลคอมออกมาได้เจสันก็ถามว่าทำไมพ่อของเขาถึงจ้างให้วอลคอมคอยจับตาดูเขาด้วยแล้วพอวอลคอมไม่ยอมบอกเจสันก็ยิงที่ขาไปทีหนึ่งเจสันเขาจะถามอีกรอบหนึ่งอันที่จริงที่ตัวของวอลคอมเขาก็มีเครื่องดักฟังอยู่โรเบิร์ตก็พยายามสั่งว่าห้ามบอกอะไรเจสันทั้งนั้นแล้วจากความทรงจำที่เจสันจำได้ตอนนั้นเจสันก็รู้ว่าเทสโตนกำลังมองเขาอยู่แล้วที่เขาไปหาพ่อวันนั้นก็เพราะว่าเขาจะไปบอกพ่อเรื่องโครงการเทสโตนแล้วถ้าพ่อเขาอยู่ในโครงการนี้จริงทำไมพ่อเขาถึงไม่พูดอะไรเลยแล้วทำไมพ่อเขาต้องโดนฆ่าในวันนั้นด้วยวอลคอมเขาก็เลยบอกว่าที่พ่อของเจสันโดนฆ่าก็เพราะว่าเจสันนั่นแหละพ่อของเจสันไม่ได้อยู่ในฝ่ายปฏิบัติการไงแล้วพอเขารู้ว่าเจสันถูกรับเลือกให้เข้าร่วมโครงการพ่อของเจสันก็เลยคิดจะแฉโครงการนี้เพราะว่าพ่อของนายไม่อยากให้เจสันกลายเป็นนักฆ่าเจสันก็ถามว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของเขาแล้วพอถามเรื่องนี้วอลคอมก็ไม่ยอมบอกเจสันเขาสังเกตเห็นว่าวอลคอมใส่หูฟังอยู่และเขาก็ได้ยินเสียงโรเบิร์ตที่พูดสั่งออกมาแล้วเอสเซเขาก็เพิ่งมาถึงที่นี่พอดีพอเจสันเห็นหน้าเอสเซเต็มๆเขาก็จำได้ละไอคนนี้เนี่ยแหละที่เป็นคนฆ่าพ่อของเขาเองแล้วเอสเซมันก็ยิงทั้งเจสันทั้งวอลคอมไปด้วยทั้งสองคนก็ตกมาจากดาดฟ้าความสูงห้าชั้นโชคดีที่เจสันเกี่ยวสายไฟที่อยู่แถวนั้นได้พอดีเขาก็เลยลงไปกระแทกกับพื้นแล้วก็สลบไปแค่แป๊บเดียวแล้วพอเอสเซลงมาดูข้างล่างเขาก็เห็นวอลคอมอยู่ที่นี่แค่คนเดียวและส่วนทางด้านโรเบิร์ตเขาก็สั่งแอสเซทว่าตอนนี้เรื่องเจสันต้องปล่อยไปก่อนเพราะว่าเรามีงานอื่นที่ต้องจัดการก่อนเจสันเอสเซก็ถามว่าจะดีเหรอเพราะว่าเจสันมันไม่ยอมหยุดแน่ไม่เขาก็โรเบิร์ตนี่แหละต้องมีใครตายไปสักคนหนึ่งจนกว่าเจสันมันจะยอมหยุดซึ่งเจสันเขาก็ได้ยินทุกอย่างที่โรเบิร์ตพูดและตอนนี้เฮเธอร์เธอก็กำลังขับรถวนหาเจสันอยู่และเจ้าหน้าที่คนอื่นก็ยังหาตัวเจสันไม่เจอเหมือนกันแล้วอยู่ๆเจสันก็มานั่งรถไปกับเธอด้วยเจสันเขาก็ถามว่าไอโครงการ Iron Hand นี่มันคืออะไรเฮเธอร์ก็บอกหมดเลยว่าเป็นโครงการใหม่ของโรเบิร์ตเป็นโครงการที่เฝ้าติดตามเป้าหมายทุกขั้นตอนแต่ว่าเขาก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากแอรอนเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จและโรเบิร์ตกับแอรอนทั้งสองคนก็จะไปเจอกันที่ลาสเวกัสเฮเธอร์ก็ถามว่าต้องการให้เธอช่วยไหมเพราะว่าเธอเองก็ไม่ชอบสิ่งที่โรเบิร์ตทำเหมือนกัน จากนั้นเฮเธอร์ก็ให้โทรศัพท์เจสันไปเครื่องหนึ่ง จากนั้นเจสันเขาก็เดินทางไปที่สนามบิน แล้วพาสปอร์ตที่เจสันใช้ก็ได้เฮเธอร์ช่วยกรอกข้อมูลให้ทำให้พาสปอร์ตที่เขาใช้สามารถบินไปที่ลาสเวกัสได้ และส่วนทางด้านโรเบิร์ตตอนนี้เขาก็อยู่ที่ลาสเวกัสเหมือนกัน แล้ววันนี้มันก็จะมีงานแถลงข่าวที่โรเบิร์ตกับแอรอนทั้งสองคนต้องมาแถลงข่าวร่วมกัน แล้วก่อนที่งานจะเริ่มเจสันเขาแอบหย่อนเครื่องติดตามไว้ในกระเป๋าของเฮเธอร์ และส่วนทางด้านเอสเซเขาก็ได้รับภารกิจจากโรเบิร์ตว่าให้จัดการแอรอนที่งานนี้ แล้วก็สร้างหลักฐานให้ดูเหมือนว่าพวกอิสราเอลเป็นคนก่อการร้าย และด้วยความที่ตอนนี้งานใกล้จะเริ่ม เจสันเขาก็ส่งข้อความมาบอกเฮเธอร์ว่าเครื่องติดตามที่อยู่ในกระเป๋าซ้ายของเธอ เอาเครื่องนี้แอบใส่กระเป๋าของโรเบิร์ตด้วย เฮเธอร์ก็งงนิดนึงว่าเจสันแอบมาใส่เอาไว้ตอนไหนวะ แล้วในตอนที่โรเบิร์ตเดินคุยกับเฮเธอร์ก็บอกว่าตอนที่ขึ้นเวทีเดี๋ยวเขาจะตอบปัญหาเรื่องนโยบายให้นักข่าวฟังเอง และส่วนเฮเธอร์ก็ตอบปัญหาเรื่องด้านเทคนิคไปแล้วกัน และช่วงจังหวะก่อนที่จะขึ้นเวทีเฮเธอร์ก็แอบหย่อนเครื่องติดตามไว้ในกระเป๋าของโรเบิร์ต และส่วนทางด้านเอเซตอนนี้เขาก็เตรียมพร้อมประจำที่ และในช่วงจังหวะที่ที่พิธีกรประกาศให้ทุกคนขึ้นเวทีสำนักงาน ซี ไอ เอ ก็ติดต่อมาหาโรเบิร์ต เขาก็เลยบอกให้ทุกคนขึ้นเวทีไปก่อนเลย เฮเธอร์ก็คิดว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเธอก็ต้องเดินขึ้นเวทีมาก่อน ทาง ซี ไอ เอ ก็บอกกับโรเบิร์ตว่าเราตรวจพบหน้าของเจสันบอร์นที่สนามบิน และเขาก็ใช้พาสปอร์ตบินมาที่ลาสเวกัส โรเบิร์ตก็ไม่เข้าใจว่าเจสันนั่งเครื่องบินมาได้ไง พาสปอร์ตของเจสันไม่มีทางใช้ในสายการบินได้แน่ๆ ยกเว้นแต่ว่ามีคนช่วยเหลือเขา และคนที่ทำเรื่องนี้ได้ก็น่าจะมีแค่เฮเธอร์คนเดียว งั้นก็แสดงว่าเธอหักหลังพวกเรา และส่วนเฮเธอร์ก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามันแปลกๆ เธอก็เลยแอบส่งข้อความไปหาเจสัน เพราะว่าตอนนี้มีบางอย่างผิดปกติ และส่วนทางด้านโรเบิร์ตก็สั่งเอสเซตว่าในตอนที่เขากำลังเดินขึ้นเวทีก็ให้จัดการแอรอนแล้วก็ผู้หญิงซะ และส่วนทางด้านแอรอนที่กำลังแถลงข่าวอยู่ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเปิดโปงเรื่องที่ ซี ไอ เอ แทรกแซงในแพลตฟอร์มของเขา โรเบิร์ตเขาก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว ถ้าปล่อยให้แอรอนพูดมากกว่านี้ซวยกันหมดแน่ เขาก็สั่งให้เอสเซตยิงทั้งสองคนเดี๋ยวนี้เลย และส่วนทางด้านเจสันตอนนี้เขาก็รีบเข้ามาในห้อง เจสันก็รู้ว่าแอรอนกับเฮเธอร์ทั้งสองคนน่าจะตกเป็นเป้าหมาย เขาก็เลยพยายามมองหาจุดที่เอสเซตจะใช้เป็นจุดยิง แล้วช่องระบายอากาศตรงนั้นก็เหมาะที่สุดเลย เจสันเขาก็เลยส่องสปอตไลท์ไปหาเอสเซต เอสเซตเขาก็เลยยิงพลาดยิงไปโดนไหล่ของแอรอนแทน และส่วนเจสันเขาพยายามยิงปืนเข้าไปในช่องระบายอากาศ ซึ่งก็บังเอิญโดนไหล่ของเอสเซตพอดี แล้วทุกคนในงานตอนนี้ก็พากันหนีกันหมด และส่วนทางด้านเจสันเขาก็ต้องหนีออกจากจุดนี้ก่อน และส่วนทางด้านโรเบิร์ตเขาก็จะกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง และเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ สองคนนี้ที่วิ่งตามเจสันมา แน่นอนว่าทั้งสองคนก็โดนเจสันซัดจนร่วง และทางคาสิโนตอนนี้ก็เห็นตัวมือปืนแล้ว พวกเขาก็เลยติดต่อไปหา ซี ไอ เอ ให้จัดการด้วย ซึ่งทางคาสิโนก็ไม่รู้เลยว่าเอสเซคือพวกเดียวกันกับ ซี ไอ เอ และส่วนทางด้านเอสเซเขาพยายามหลบตำรวจที่นี่ไปด้วย และตอนนี้เจสันเขาก็หนีเข้ามาในลิฟต์ และเขาก็ปิดระบบของลิฟต์ที่อยู่แถวนี้ทุกตัว จากนั้นเขาก็ใช้ลิฟต์ตัวนี้ขึ้นไปที่ชั้นที่โรเบิร์ตอยู่ แล้วพอเจสันมาที่ห้องของโรเบิร์ตเขาก็เห็นว่าโรเบิร์ตกำลังนั่งรออยู่เลย โรเบิร์ตเขาบอกว่าเจสันคงรู้แล้วใช่ไหมว่าพ่อของนายเป็นคนสร้างโปรแกรม test โดรนขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่มีใครทำโปรแกรมนี้สำเร็จเลยสักคน เจสันนายก็เลยเข้ามารับการทดสอบนี้ด้วยตัวเอง แต่ที่เขาอาสาก็เพราะว่าทุกคนโกหกเขาไง และส สามสิบสอง คนที่เจสันฆ่าไปมันก็ทำให้ประเทศนี้ปลอดภัยมากขึ้นโรเบิร์ตก็เสนอว่าให้เจสันกลับมาดีกว่าเจสันก็ไม่เอาเขาไม่อยากรับใช้โรเบิร์ตแล้วลูกน้องของโรเบิร์ตก็วิ่งเข้ามาในห้องพอดีทั้งสองคนก็เลยยิงสวนกันแล้วพอเจสันโดนยิงโรเบิร์ตก็จะยิงเจสันซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ก็โชคดีที่เจสันได้เฮเธอร์มาช่วยไว้เฮเธอร์ก็บอกว่าให้เจสันจบเรื่องนี้เถอะอย่างน้อยเจสันก็มีทางเลือกที่จะกลับมาอยู่แต่เจสันก็คิดว่าเขายังมีอีกคนหนึ่งที่ต้องจัดการและตอนนี้แอสเซทก็กำลังหนีออกจากที่นี่เขาก็เลยไปขโมยรถตำรวจมาคันหนึ่งแล้วพอเจสันเห็นแอสเซทพอดีเขาก็เลยรีบไปขโมยรถแล้วก็รีบขับตามมาแต่พอรถคันไหนขวางทางแอสเซทเขาก็ขับรถชนมั่วไปหมดส่วนทางตำรวจเองตอนนี้พวกเขาก็ขับฮอตามมาอีกทีหนึ่งแอสเซทก็เลยต้องขับรถหลบมาที่ชั้นใต้ดินทางด้านเจสันเองก็ขับรถตามมาเหมือนกันแล้วพอเขาขับออกมาจากชั้นใต้ดินก็เจอตำรวจดักเอาไว้อีกแอสเซทเขาก็เลยชนฝาออกมาและส่วนเจสันที่พยายามหาทางหยุดรถของแอสเซทเขาก็เลยขับรถของเขาขึ้นบนเนินแล้วก็ขับมาเหยียบรถของแอสเซททีนี้รถของแอสเซทก็เลยเสียหลักพุ่งเข้าไปในตึกทีนี้เขาก็เลยต้องวิ่งหนีมาทางชั้นใต้ดินและส่วนทางด้านเจสันเองเขาพยายามไล่ตามมาแล้วพอตามมาทันทั้งสองคนก็มาต่อยกันอยู่ที่นี่และสุดท้ายแอสเซทเขาก็สู้เจสันไม่ได้และหลังจากที่เจสันจัดการกับแอสเซทเรียบร้อยเขาก็ต้องหนีมาซ่อนตัวเหมือนเดิมและส่วนทางด้านแอรอนที่โดนยิงแต่ว่าเขายังไม่ตายนักข่าวก็พยายามมาสัมภาษณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหพวกคุณก็อยากรู้กันอีกเนาะถ้าบอกไปกูจะโดนยิงอีกไหมเนี่ยและส่วนทางด้านเฮเธอร์เธอก็มารายงานกับผอ.หน่วยข่าวกรองว่าตอนนี้แอรอนเขาน่าจะยังไม่คิดจะเปิดเผยเรื่องที่ตกลงกับรัฐบาลเอาไว้แล้วเธอก็คิดว่าเธอมีบางอย่างที่เอาไว้ต่อรองกับแอรอนได้และส่วนเรื่องเจสันบอร์นเฮเธอร์ก็คิดว่าเจสันบอร์นยังมีประโยชน์กับพวกเราอยู่ถ้าเกิดว่าดึงเขากลับมาช่วยงานได้ยังไงเจสันบอร์นก็ต้องทำประโยชน์ให้กับพวกเราได้แน่ๆแล้วเฮเธอร์ก็มั่นใจมากด้วยว่าเธอสามารถชวนเจสันบอร์นมาช่วยงานได้แต่ถ้าเจสันบอร์นไม่ยอมก็ค่อยเก็บเขาทีหลังก็ได้ผอ.หน่วยข่าวกรองก็คิดว่าดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าได้เจสันบอร์นมาเป็นพวกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเขาไม่ยอมมาก็ไล่ฆ่าเขาเหมือนเดิมและระหว่างที่เฮเธอร์กำลังเดินอยู่เจสันก็เข้ามาคุยกับเธอและเฮเธอร์เธอก็เตรียมของบางอย่างไว้ให้เจสันของชิ้นนี้ก็คือเหรียญเกียรติยศของพ่อของเจสันเองเจสันก็ถามว่าตกลงว่าเฮเธอร์ต้องการอะไรกันแน่เธอก็อยากให้เจสันช่วยมาปกป้องคนในประเทศและเราสองคนก็สามารถทำงานร่วมกันได้ดูจากเรื่องก่อนหน้านี้ดิเจสันก็บอกว่าเขาขอคิดดูก่อนแล้วพอเฮเธอร์กลับมาที่รถของตัวเองเธอก็เห็นว่าเจสันทิ้งเครื่องอัดวิดีโอเอาไว้ให้ซึ่งมันก็เป็นคลิปที่เธอคุยกับผอ.หน่วยข่าวกรองก่อนหน้านี้แล้วเฮเธอร์เธอก็เป็นคนบอกเองว่าถ้าเจสันไม่ยอมเข้าร่วมด้วยก็ให้ฆ่าเจสันทิ้งซะจบเลยเจสันรู้ทันอีกแล้วและส่วนเจสันบอลเขาก็หายตัวไปเหมือนเดิมและเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ